สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ของน้อง Apply นะคะ วันนี้ก็จะมาแต่งหน้าในลุคแบบว่าไปคาเฟ่ไปงานแต่งเพื่อนหรือว่าไปงานในโอกาสดีต่างๆนะคะ ก็ อยากรู้ว่าแต่งยังไงนะคะ เชิญชมได้เลยค่ะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ต้องไปใส่คอนแทคเลนส์ก่อน โอเคค่ะทุกคนเราก็ไปใส่คอนแทคเลนส์มาเรียบร้อยแล้วนะคะคอนแทคเลนส์เราก็จะสีประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนก็ สามารถไปหาซื้อตามได้ แต่ว่าจำชื่อไม่ได้แล้วนะ <laughs> ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะลงเป็นรองพื้นนะคะ รองพื้นเราใช้เป็นของศรีจันทร์นะคะ ศรีจันทร์เบอร์หนึ่งสามศูนย์นะคะ ค่อนข้างแบบยับเยินมากแพ็กเกจเขา เพราะเราใช้มาตั้งนานแล้วนะคะ ก็ใช้แปรงนะคะในการลงแล้วก็ใช้เป็นแปรงหัวเล็กๆอย่างนี้เลย ที่เป็นหัวเล็กๆนะคะ แล้วก็แน่นๆ เดี๋ยวขอเอากระจกมา อันนี้ก่อน การลงรองพื้นก่อนนะคะ มันก็จะช่วยปกปิดพวกแบบ รอยต่างๆอะไรอย่างเงี้ยไปก่อนที่เราจะลงคอนซีลเลอร์นะคะ แบบว่าถ้าสมมติว่าเราลงคอนซีลเลอร์ก่อนอย่างนี้ใช่ไหม มันก็จะแบบ ปกปิดก่อนแล้วค่อยลงรองพื้น ซึ่ง มันอาจจะปกปิดไม่หมดใช่ไหม แล้วพอลงรองพื้นรองพื้นมันบางอะ แล้วมันก็จะไม่ให้งานที่ละเอียดนะคะ ทุกคน ก็แนะนำว่าให้ลงรองพื้นก่อนจะดีกว่านะคะ เออ แล้วการที่จะแต่งหน้าก็คือทุกคนต้องทาสกินแคร์ด้วยนะ ลืมบอกไว้ว่าเราทาสกินแคร์มาแล้วนะคะ เราทาเป็นของ Rojukiss นะคะ ตัวนี้ ครีมทาตา แต่ว่าก็ทาหน้าได้ด้วยนะคะ รู้สึกว่าเนื้อสัมผัสน้องดีนะคะ ใช้ดีมาก อืม เนื้อสัมผัสน้องแบบนุ่มอ่ะ นุ่มละเอียด ช่วยปิดรูขุมขนอยู่แหละ มั้ง เพราะว่ารู้สึกว่าทาไปแล้วหน้าเนียนขึ้นเลยอ่ะ เดี๋ยวขอตัวไปทารองพื้นให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วกลับมาเจอนี้เราก็ทารองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทาเป็นคอนซีลเลอร์นะคะ ซึ่งคอนซีลเลอร์เราจะใช้เป็นสองสีนะคะ เป็นของ Maybelline เบอร์สามสิบห้านะคะ ซึ่งสีมันจะเข้มกว่าหน้าเรานะคะ แล้วก็เป็นของ L'Oreal นะคะ เป็นรุ่น Full Wear นะคะ เบอร์ เบอร์สามศูนย์ห้า Nopi นะคะ ตัวนี้เลยสองตัวนี้ผสมกันนะคะ ก็ เราก็จะเอา อุ้ย เลอะเลยอะ เราก็จะเอาของ L'Oreal นะคะ ทาไปบริเวณกลางตาก่อนนะคะ ทุกคน แบบนี้ทาไปนิดเดียวนะคะ เพราะของ L'Oreal ที่เราใช้เนี่ยขาวมากทุกคน คือมันขาวแบบขาวมากๆเลย แล้วก็เราจะใช้ Maybelline นะคะ ทาไปบริเวณหางตาเรานะคะเนี่ยปลายตาเรา ปลายตาเราตรงนี้นะคะ แล้วก็บริเวณหัวตา นี่นะคะ เวลาเรา blend อะสีมันจะได้พอดีกับหน้านะคะ ก็เป็นการประยุกต์ใช้อย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราซื้อคอนซีลเลอร์มาผิดทั้งสองสีเลยนะคะ ก็ ประยุกต์ใช้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอาคอนซีลเลอร์ของ Maybelline นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ไปป้ายบริเวณที่เราต้องการปกปิดนะคะ เป็น เนี่ยของเราก็จะเป็นข้างจมูก บริเวณข้างปากนะคะ แล้วบริเวณแบบว่า โซนหนวดต่างๆนะคะ แล้วก็รอยทรงรอยสิวอะไรอย่างเงี้ย มันก็ปิดไปนะคะ หลังจากนั้นก็เกลี่ยค่ะ ใช้แปรงเดิมเลยนะคะ ในการเกลี่ย นี่นะคะ คือไม่รู้ทำไมอ่ะทุกคนคือ เวลาเราเกลี่ยเราก็ต้องทำอย่างเงี้ย reflect action หรอ เห็นไหมคะทุกคน มันจะให้ความรู้สึกว่าแบบ มันจะเข้ากันอะอืมแล้วสีมันก็จะแบบว่าพอดีกับหน้าเรา มันจะพอดีกับเนื้อหน้าเราอะ มันจะสว่างมาจากแบบอันนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้แปรงนะคะ tap tap ลงไปนะคะ จะทำให้หน้าเราเนียนขึ้นนะคะ เดี๋ยว tap เสร็จแล้วมาเจอกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนนี่ก็คือหน้าหลังจากลงคอนซีลเลอร์เสร็จนะคะ เห็นว่า น้องจะเนียนกริบมากนะคะ ทุกคนดูแบบว่าเป็นงานผิวเวอร์ดูเห็นไหมหน้าแบบรับแสงมากนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะลงเป็นแป้งนะคะ แป้งเราก็จะใช้เป็นของ The Leaf นะคะ ธนาคาร The Leaf นะคะ ตัวนี้เลยเป็น The Base เลยนะคะ แล้วเราก็ใช้แปรงหัวใหญ่ๆอย่างนี้ค่ะในการลงก็ลงไปเลยค่ะ ทั่วหน้าเลยนะคะ ทุกคน เพื่อเป็นการเซตนะคะ เซตรองพื้น เซตคอนซีลเลอร์ของเรานะคะ ให้มันติดอยู่กับใบหน้านะคะ เดี๋ยวหลังจากลงแป้งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทาตากันก่อนเลยค่ะ ทุกคนหลังจากที่เราลงแป้งเรียบร้อยนะคะ ก็จะมาทาตากันเลยค่ะ ลืมบอกไปว่าลงรองพื้นเมื่อกี้อย่าลืมลงคอด้วยนะคนเดี๋ยวหน้าลอย <laughs> ก็นะคะ ต่อไปนะคะเราจะทาตานะคะ เป็นของ นี่เลยค่ะ ก็จะใช้ เป็น palette ของ Color Charts นะคะ ตัวนี้เราสั่งมาจากพี่ใน Facebook นะคะ ใน Lazada ก็มีแหละ อืม วันนี้เราจะมาโทนส้มนะคะ ว่าชุดเรา มันเป็นชุดที่แบบว่า feel แบบ ไปคาเฟ่หวานๆอะไรเงี้ย ไปงานแต่ง อืม ประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปซูมให้ดูทุกคนนี้นะคะ ก็ซูมมาใกล้ๆเลย สีแรกที่เราใช้นะคะ เราจะใช้เป็นสีคาไกนะคะ สีนี้เลย ในการลงทั่วเปลือกตาของเรานะคะ ก็ลงไปเลยค่ะทุกคน ลงไปให้ทั่วเปลือกตาเลยนะคะ นี่ ลงไปให้ทั่วบริเวณเปลือกตาของเราเลย ให้มันดูแบบว่าฟุ้งๆอะไรอย่างเงี้ย ดูให้แบบ หวานๆแบ๊วๆนะคะ ว่าลุคนี้คือสามารถใช้ไปงานแต่งได้ ใช้ไปคาเฟ่แบบ เบาๆนะคะ ไม่เยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้เป็นสี นี่ใกล้ๆกันเลยค่ะ เป็นสี Cameo นะคะ ขออภัยด้วยเล็บเหลืองด้วยนะคะ ใช้เป็นสี Cameo นะคะ ในการทาว่าบริเวณปลายตานะคะ แล้วก็ไล่มาบริเวณกลางตาเนาะ คัดเบ้าไปด้วยนะคะ สีนี้ให้มันแบบว่า มีมิติหน่อยนิดนึงนะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้เลย เป็นการไล่เฉดสีขึ้นไปนะคะ ทุกคน เนี่ย มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็พยายาม blend blend นะคะ ให้มันแบบว่า แบบดูแกล้งๆอ่ะเออให้เป็นให้มันดูแกล้งๆนิดหน่อยๆนะคะ แล้วก็ ใช้สีแคมิโอเลยค่ะ สีเดิมนะคะทาไปบริเวณใต้ตาของเราค่ะ อือฮึ ทาไปใต้ตาของเราให้มันแบบว่า ดูฟุ้งๆอืมให้มันเท่ากันด้วยนะคะทุกคน ประมาณนี้ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ได้ใช้เป็นสี Beach Way นะคะ ตัวไหนนะเนี่ยตัวเนี้ย นี่นะคะสี Beach Way นะคะ อ่านว่าอะไรอะ Beach Way อืมออกแบบชมพูชมพูหน่อยๆนะคะ ทาไปบริเวณ นี่เลยค่ะ บริเวณกลางตาถึงหางตานะคะทุกคน มันจะออก feel ว่า แบวๆนะคะ หวานๆ ลุคนี้ก็คือหวานเอาใจสาวแบวเลยนะคะทุกคน เนี่ย แล้วก็ blend ไปเลยค่ะ มันจะทำให้ตาเราดูแบบว่า หวานขึ้นมากเลยนะคะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้เป็นเอ่อ glitter นะคะ glitter เป็นของ Princess นะคะ นี่ glitter Princess นี่เลยนะคะ ทาไปบริเวณหัวตาเลยค่ะ โดยการใช้นิ้วนะคะในการเกลี่ย นี่ เอานิ้วเรานะคะ เกลี่ยให้มันติดนี้เลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะป้ายบริเวณหัวตา เพราะว่าการที่เราใช้นิ้วเกลี่ย glitter อ่ะ มันทำให้ glitter ติดกับหน้าเราได้ดีขึ้นมากกว่าแปรงนะคะทุกคน เพราะว่า แปรงมันเป็นขนๆไง แล้วมันก็เอา glitter ออกมาได้ไม่เยอะ แต่ถ้าเป็นนิ้วคือปัดๆไปคือได้เยอะมาก แล้ว palette นี่คือดีมากค่ะทุกคน นี่นะคะ ก็กรีดไปประมาณนี้เลย ให้มันดูแบบวิบวับนิดนึง อาจจะแบบแต้มๆไปตรงอื่นก็ได้ให้มันแบบว่าแกล้งๆ ดูเป็นผีเสื้อแบบกรุบอะไรประมาณนี้เนาะ อืม ก็ใส่ไปประมาณนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้ อายไลเนอร์นะคะของ โอ ดี บี โอ นะคะ เป็นแบบจุ่มเนาะ เพราะว่ารู้สึกว่าใช้แบบจุ่มจะถนัดกว่า นะคะ เขียนง่ายกว่าแบบปากกา อืมมั้ง คือแล้วแต่คนจะถนัดเลยเนาะ แล้วก็กรีดนะคะ จากบริเวณกลางตานะคะ ลงไปหางตาเลยเนาะ นี่นะคะ นี่นะคะ กรีดประมาณนี้เลย เชิดหางขึ้นไปสักนิดหน่อยนะคะ ให้ตาเราดูแบบว่า ดูเป็นสาวแบ๊วกรุบเกอเออใดนะคะ ไม่ต้องเอาไปสูงมากนะคะ เชิดตา เชิดหางตาแบบว่า หวานๆก็พอ ประมาณนี้ มันยังไม่ตรง อืม โอเคค่ะ ก็เชิดหางตาประมาณนี้เลยนะคะ เราจะใช้นะคะจะเป็นของ Brow It นะคะ by น้องฉัตรเนาะ เราก็ใช้เป็น inliner สีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลหรือเปล่านะ นี่นะคะ น้ำตาลดำอ่ะ อืม ทาไปบริเวณใต้ตาเราเลยนะคะ นี่ประมาณนี้เลย มันก็จะได้ตาที่แบบว่า ดูใหญ่ขึ้นอะดูมีมิติดูคม หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาดัดขนตากันเลยค่ะ เราก็เลยใช้ที่ดัดขนตาของ Joy Us นะคะ ทุกคนใน เซเว่น อีเลฟเว่น เนาะ แล้วเราก็ใช้นะคะ เป็นมาสคาร่าของ Maybelline นะคะ เป็นตัวตำนานเลย ล้างออกยากมากนะคะ ทุกคนก็อันนี้เลิศเลยนะ ใช้มานานละ แล้วก็ปัดไปนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ปัดขนตาล่างด้วยนะคะ ทุกคนให้มันแบบว่าดูฟุ้งๆนะคะ มันจะได้ดูแบวเนาะ โอเคค่ะ ทุกคนมันก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ เราจะใช้เป็น เอ่อ เนี่ย เป็นไฮไลท์นะคะของ Mabel บี เค นะคะ เป็นตัวนี้เลย แล้วก็จุ่มนะคะ บริเวณสีเออแบบ เป็นสีแบบว่าครีมครีมอะค่ะ เป็นไฮไลท์สีครีมนะคะ ทาบริเวณหัวตาเราเลยค่ะ ลากไปถึงบริเวณประมาณกลางๆตาเลยนะคะ ทุกคน เพื่อความแบวกรุบนะคะ อ่า ถ้าอยากให้ตาคมขึ้นนิดหน่อยนะคะ เราก็ใช้อินไลเนอร์ตัวเดิมเลยค่ะ มาทาบริเวณหัวตาด้วยนะคะ แบบว่าให้มันดูคมขึ้นนิดนึงเนาะ แบบนี้เลยค่ะ มันจะทำให้ตาเราดูแบบว่า อืม น่ารัก เดี๋ยวเราขอไปทำอีกข้างนะคะ แล้วมาเจอกันเลยค่ะค่ะ ทุกคน ตอนนี้ก็แต่งตาเรียบร้อยทั้งสองข้างแล้วนะคะ ก็แอบไปติดขนตาแบบให้หวานๆนิดนึงนะคะ บริเวณหางตานะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาเขียนคิ้วกันเลยนะคะ ทุกคนนะคะ เราจะเขียนคิ้วเป็นของ Brow It นะคะ by น้องฉัตรนะคะ เหมือนเดิมเลย นี่เราใช้เป็นสีนี้นะคะ เราใช้สีนี้นะคะ ในการเขียนคิ้วเนาะ เราก็จะใช้เป็นแปรงหัวตัดนะคะ ทุกคนหัวแบบนี้ ในการเขียนคิ้วของเรานะคะ เราก็จิ้มไปที่พาเลตเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเขียนคิ้วกันนะ เราก็ลากลากไปตามทรงคิ้วเลยนะคะ ทุกคน การเขียนคิ้วนะคะ ทุกคนเราต้องเขียนให้ให้สีคิ้วเราอะตรงกับสีผมเรานะคะ มันจะทำให้หน้าเราดูแบบว่า ดูกลืนกัน ดูกลมกลืนกัน ไม่มีอะไรเด่นเกินไปอะไรอย่างเงี้ย เราต้องเริ่มจากหางคิ้วนะคะ ไปบริเวณหัวคิ้ว ให้หางคิ้วเข้มนะคะ ทุกคน แล้วก็หัวคิ้วอ่อนๆนะคะ คิ้วเราจะได้ดูไม่โป๊ะเนาะ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเขียนเสร็จอีกด้านเราจะมาแต่งต่อไปเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาทาลิปกันเลยนะคะ ลิปวันนี้นะคะ ที่เราใช้เป็นสีรองปากของเรานะคะ เป็นสีไอเป็นของ Q Place นะคะ R Matte เบอร์สิบสี่ เห็นไหม เราก็จะดูมีชีวิตชีวาขึ้นละ ค่ะทุกคนเราก็ จะเติมเป็นลิปนะคะของ N พี เอ็น เอฟ นะคะ เราจะ spoil ว่าตัวนี้เราขายอยู่นะคะ เราขายอยู่แท่งละ เก้าสิบเก้า บาทค่ะทุกคนสามารถไป pre มาได้เลยนะคะ คือเราอะ pre สินค้านี้มานะคะ ซึ่งรอนานมากก็สามารถไปสั่งซื้อได้นะคะที่ Instagram alybackup เจ็ดสอง นะคะ หรือทักไปทางเฟซนะคะชัชวาลพันทองก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราลงช่องไว้ตรงนี้ เราจะใช้เป็นลิปนะคะ พี เอ็น เอฟ นะคะ เบอร์ แปดศูนย์สาม ค่ะทุกคน เป็นสีแบบสีส้มออกน้ำตาลนะคะทุกคน ดูไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่เนาะ เราก็ทาไปบริเวณในปากเลยนะคะ เนี่ย เนี่ย ทุกคนสีมันสวยมาก ย้ำไปอีก บอกเลยค่ะทุกคนว่าสีสวยมาก แล้วเนื้อลิปดีมากค่ะทุกคน คือไม่อวยไม่ได้แล้วค่ะ ถึงจะเป็นของที่ตัวเองขาย แต่ว่ามันดีมากค่ะทุกคนแนะนำหลังจากนั้นนะคะ ให้ใช้แปรงนะคะ เบนบริเวณปลายๆให้มันแบบว่า ดูฟุ้งๆเนาะ ทาลิปให้มันเลยปากหน่อยนิดนึงเพื่อความแบบว่ากรุบกริบ เดี๋ยวเราจะไปทำผมเซ็ตผมอะไรให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาดู finish look กันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนนี่ก็ finish look แล้วนะคะ ลุคนี้เป็นไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์กันด้วยนะคะทุกคน ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดติดตาม แต่ถ้าให้ดีนะคะ กดแชร์ลง Facebook แล้วก็ชวนเพื่อนๆมาดูนะคะ ในการแต่งหน้าครั้งนี้ ยังไงก็บ๊ายบายค่ะทุกคน